สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกับครูปอนในวิชา ศิลปะนะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องการจัด องค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นะครับ การจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ ประกอบด้วยปัญหาในการสื่อความหมายนะครับ แล้วก็ปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะครับ อันนี้ก็จะมีคำถามนะครับ จากภาพเนี่ย ถามว่าถ้าให้นักเรียนเลือกลบสิ่งที่อยู่ในภาพ หนึ่งอย่างจะเลือกลบสิ่งใด และจะวาดสิ่งใดเพิ่มเติมนะครับ ในการสร้างงานทัศนศิลป์เนี่ยอาจพบกับปัญหาหลายอย่างนะครับ ดังนั้นจึงต้องหาสาเหตุและ แล้วแก้ไขนะครับ ปัญหาในงานทัศนศิลป์ มีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ปัญหาในการสื่อความหมายนะครับ ภาพนี้ผู้วาดเนี่ยต้องการสื่อความหมายให้ ผู้ชมเข้าใจว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่าเนี่ยทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ แต่ภาพเนี่ยยังสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจนนะครับ ทำให้ไม่ทราบถึงสิ่งที่ผู้วาดเนี่ยต้องการถ่ายทอด เนื่องจากสีโทนเย็นซึ่งขัดกับความรู้สึกเนี่ย จากเนื้อหาในภาพสัตว์ป่าเนี่ยยังดูสุขสบายนะครับ มีสายน้ำแสดงความ ชุ่มเย็นนะครับชุ่ม ส่วนปัญหาที่สองนะครับ ก็คือปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะครับ ปัญหา ในการจัดองค์ประกอบ ปัญหาที่หนึ่งนะครับ คือปัญหาด้านการเลือกใช้ วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสมนะครับ การใช้อุปกรณ์เนี่ยระบายสีไม่เหมาะสมกับกับงานนะครับ อันนี้ก็คือสีมันจะจางไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ใช้ อุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ ส่วนภาพด้านล่างนี้นะครับ เป็น ภาพขนาดเล็กใช้อุปกรณ์ตัดเส้นขนาดใหญ่นะครับ คือมันครูมันดูเกินเกินจริงไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพที่ใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ ปัญหาด้านที่สองก็คือปัญหาด้านการวาดเส้นนะครับ ภาพวาดเส้นรูปแรกนี้ เป็น ภาพวาดเส้นที่ไม่เหมาะสมนะครับ ภาพวาดด้วยเส้นที่ไม่แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหวเนี่ยทำให้ภาพเนี่ยสื่อความรู้สึกน้อยนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพที่วาดเส้นเหมาะสมนะครับ ก็คือ ภาพวาดด้วยเส้นที่แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหวของเส้นทำให้ภาพเนี่ยสื่อความรู้สึกได้ชัดเจนนะครับ ปัญหาที่สามนะครับก็คือปัญหาด้านการใช้สีนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เลือกใช้สีไม่เหมาะสมนะครับ ภาพ ภาพผลงานที่มีปัญหาในการใช้ สีโทนเดียวกัน โดยสีมีความเข้มในทุกส่วนทำให้ภาพเนี่ยเกิดการแข่งขันไม่มีจุดเด่นของภาพนะครับ ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพที่เลือกใช้สีได้เหมาะสมนะครับ ก็คือ ภาพที่มีการใช้สีที่ดีจะทำให้ ภาพสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ผู้วาดเนี่ยต้องการได้เพราะ สีเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยแสดงความรู้สึก ในภาพนะครับ ปัญหาที่สี่นะครับ ปัญหาด้านเอกภาพนะครับ นี่เป็น ภาพที่ขาดเอกภาพนะครับ ในภาพที่มีเอกภาพนะครับ การวาดภาพที่ขาดเอกภาพเนี่ย ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ทำให้องค์ประกอบในภาพเนี่ย กระจัดกระจายไปคนละทิศทางนะครับ ภาพที่ออกมาจึงไม่น่าดู ปัญหานี้แก้ไขได้โดยการเปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนตำแหน่งสิ่งต่างๆในภาพให้ลงตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ดีเนี่ยควรมีเอกภาพนะครับ ก็คือการมี การรวมตัวไม่แตกแยกออกจากกันนะครับ เมื่อดูแล้วมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ก็คือภาพนี้นะครับ ขาดเอกภาพเพราะว่าคนพายเรือ พายไปคนละทิศคนละทางนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่มีเอกภาพก็คือ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ปัญหาด้านที่ห้านะครับ คือปัญหา ด้านความสมดุลนะครับ นี่ภาพที่ขาดความสมดุลนะครับ ก็คือภาพไม่เหมาะสมกับพื้นที่ รูปบ้านมีขนาดเล็กนะครับ บ้านมีขนาดเล็ก วางรูปต้นไม้และคนเอียงไปทางขวาเกินไป ทำให้เกิดพื้นที่ว่างส่วนนี้นะครับ ว่างมากเกินไป อันนี้เป็นภาพที่มีความสมดุลกันนะครับ ก็คือการจัดวางภาพด้านซ้ายและด้านขวามีความสมดุลกัน ทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมีความสมบูรณ์สวยงามนะครับ ปัญหาด้านที่หกนะครับ ก็คือด้านจุดเด่นของภาพนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ไม่มีจุดเด่นในภาพนะครับ ภาพนี้ใช้เส้นสีรูปร่าง รูปทรง เหมือนกันทั้งภาพนะครับ ทำให้ภาพนี้ไม่มีจุดเด่นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่มีจุดเด่นในภาพนะครับ ภาพต้นสนมีจุดเด่นที่ต้นสนนะครับ ตรงกลางเพราะมีรูปทรงและสีเนี่ยแตกต่างจากต้นอื่นนะครับ การสร้างจุดเด่น ด้วยขนาดสีหรือรูปทรงก็ช่วยสร้างความน่าสนใจ ได้นะครับ นี่ก็เป็นภาพปลานะครับ ในทะเลเนี่ยมีสี เป็นส่วนสำคัญ การใช้สีที่ต่างไปจากสีโดยรวมของภาพเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยดูเด่นขึ้นนะครับ สีปลาตัวนี้จะแตกต่างจากปลาตัวอื่นนะครับ สรุปการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นะครับ ประกอบด้วยปัญหาในการสื่อความหมาย ก็คือกำหนดเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอ แล้วก็เลือกใช้สีที่สอดคล้องกับเรื่องราวนั้นนะครับ ส่วนปัญหาในการจัดองค์ ประกอบนะครับ ก็คือ ด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงาน ด้านเอกภาพ ด้านการวาดเส้น ด้านความสมดุล ด้านการใช้สี แล้วก็ด้านจุดเด่นของภาพนะครับ การบ้านในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ สามสิบ นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถาม พัฒนากระบวนการคิด ห้า ข้อนะครับ ลงในสมุดเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรียนถ่ายรูป ส่งมาในกลุ่มไลน์วิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ในวิชาศิลปะขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ